อักษรแดงทำไมสั่งยากจังใช่ไหมครับ ไม่ยากนะครับ ใบละ ห้าสิบ บาทครับ และที่สำคัญเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆบอกว่าทำไมนะครับ สั่งยากจังติดต่อยากจังนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือแบงค์สิบบาทนะครับ เพื่อนๆสั่งมาทั้งหมดกี่ใบเนาะสองใบ ใบละ ห้าสิบ บาทครับนี่ครับหนึ่งใบนะครับห้าสิบ บาทนะครับสองใบก็ร้อยเดียวถูกต้องไหมล่ะครับ พอสองใบร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยครับอย่าลืมนะครับค่าส่งนะครับเพื่อนๆปลายทางอ่ะมันมีธนาณัติไปไปมามาไปไปมามาส่งไปไปมามาแบบนี้นะครับ ร้อยเดียวครับค่าจะส่งร้อยเดียวนะครับตีก็เลยอยากให้เพื่อนๆนะครับ สั่งมาอย่างน้อยสักสองใบอย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างที่ถูกต้องนะครับ จะสั่งสิบใบก็จะดีใจมากๆนะครับ ก็เพิ่มเพื่อนมานะครับ ทักแชทกันมานะครับ เพิ่มเพื่อนมาทักแชทมานะครับ หรือจะง่ายๆก็กริ้งกันมาแบบนี้นะครับกริ้งกันมาแบบนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ แบงค์สิบบาท อักษรแดงใบละ ห้าสิบ นะครับ ปลายทางค่าส่งร้อยเดียวครับ สนใจทักใต้คลิปนะครับ